พรบสุขภาพแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นมุมมองเรื่องสุขภาพที่กว้างขึ้นนะครับ ทั้งไม่ใช่แต่เรื่องโรคหรือความเจ็บป่วยแต่มองไปถึงกายจิตสังคมสติปัญญาอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็โดยในพรบนี้ก็จะมีเครื่องมืออยู่อยู่ในการจัดทำนโยบายสาธารณะต่างๆ แล้วเราทำแบบมีส่วนร่วมนะครับมันผมคิดว่าตัวเรื่องการมีส่วนร่วมเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่สำคัญมาก วันที่ดำเนินการเราบอกที่ทุกนโยบายก็ห่วงใยสุขภาพนะ Health Beyond Policy นะครับมันโดย ในส่วนถ้าเรามองโดยระบบสุขภาพก็จะเห็นแล้วว่าจริง เราไปดูว่าคนอายุยืนยาวแค่ไหนเนี่ย ของประเทศไหนหรือว่าที่ไหนที่อายุยืนยาวแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับทั้งระบบบริการสุขภาพทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมทั้งเรื่องพฤติกรรมครับเรื่องพันธุกรรมเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะในมุมมองสุขภาพต่างๆเนี่ย ตัวนโยบายสาธารณะเนี่ยก็จะเป็นตัวที่มาช่วยทำให้คนเกิดสุขภาพที่ดีตรงนี้ได้นะครับแล้วก็โดยสชเอง เราทำกับพื้นที่มานะครับผลหน้าที่หลักสชเขาก็บอกแขนซ้ายก็ ขับเคลื่อนนโยบายและแขนขวาก็เคลื่อนไหวสังคมนะครับมันตัวอะไรที่เรา สังคมเอาด้วยแล้วก็ เป็นเรื่องที่สามารถไปแก้ pain point หรือว่าสร้าง value อะไรต่างๆเกิดขึ้นได้เป็นนโยบายที่จะได้ตอบสนองตรงนั้นนะครับ